สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผมกะเหมือนเดิมเหมือนเก่าครับอยู่กับช่องลำนำอีสานครับ เอฟ ซี สาวหน่อยบ่าวหมูครับกรีดยางแล้วเขาหาเห็ดคือเก่าครับ มาพ้อเห็ดเขาไข่ เอฟ ซี มื้อนี้สาวหน่อยว่าอยากกินป่นเห็ดว่าซั่นอยากกินป่นเห็ดเขาไข่มื้อวานเพิ่นได้ไปแช่ตู้เย็นไว้แล้วครับมาหาหมู่มัน เอฟ ซี นี่ครับดอกแรกครับเอิ้นสาวหน่อยมาเอาก็ยังไกลพอสมควรเลย เอฟ ซี เอ้ยเห็ดมันบ่ค่อยออกปานใดครับเห็ดตัวนี้น่าจะเป็นเห็ดน้ำหมอก เอฟ ซี เห็ดเขาไข่ให้สาวหน่อยมาเอาครับ เอฟ ซี ดอกแรกของเฮามันสิมีจูมน้อยๆอยู่ข้างล่างจีน้อยนำแต่น้อยแห้งโพดนี่ครับดอกแรก เอฟ ซี ถือมาถ่ายรูปจักรูปหน่อยนะ
หอมดีเลย
เห็ดเขาไข่นะสุดยอดเลย เอฟ ซี หันหน้าอันเห็ดออกมาเนี่ยเดี๋ยวนะลดแสงลงจักหน่อยกันเอาเอาทั้งข้างอีกเนี่ยเออนั่นแหละโอเค
หอม
เดี๋ยวมาติดตามกันต่อ เอฟ ซี ครับหากันต่อครับก็หลังจากย่างมาสักพักหนึ่ง เอฟ ซี หลังจากได้ดอกเห็ดปวกเอ้ยบ่แม่นเห็ดปวกครับเห็ดเขาไข่ดอกใหญ่เนาะก็ย่างมาอีกครับมาได้จีมันครับน้อยๆ เอฟ ซี นี่ครับกำลังงามเลยจีเห็ดเขาไข่ เอฟ ซี นี่ครับเอาอยู่ปนต้องใส่สิได้ปนอยู่ดอกหาไปเรื่อยครับ เอฟ ซี เดี๋ยวติดตามมันต่อครับครับผมหลังจากย่างมาไกลพอสมควร เอฟ ซี เอ้ยก็มาพ้อเห็ดปวกน้อยๆครับนี่เน่าคือจังไดบุนี่หมดไตว่าซั่นโอ้ยดอกน้อยๆหมดครับหลายเน่าเสือ เอฟ ซี เอ้ยขนาดว่าเห็ดผมว่าแม่นเห็ดกำลังขึ้นเน่าโอ้ยเอาไว้เป็นเสื้อเขาครับ เอฟ ซี ฝังไว้โอ้ยมื้อนี้หาเห็ดยากขนาดครับเดี๋ยวติดตามมาต่อ เอฟ ซี ครับผมก็หลังจากเห็นเห็ดไอ้ปวกน้อยเน่าละ เอฟ ซี ก็มาพ้อเห็ดเขาไข่ครับดอกตุมๆงามๆสุดยอดเลยสิได้ป่นย้อนเห็ดเขาไข่นี่แหละครับสิได้เป็นกับข้าวสิบ่ฟ้าวย้อนเห็ดเขาไข่นี่ละนี่ครับดอกงามๆเลย เอฟ ซี สุดยอดเลยครับอือหืออุ้ยหอม เอฟ ซี หอมขนาดแน่นอนแน่นอนสุดยอดเดี๋ยวมาหาต่อครับผม กระหมานต่อเนื่องครับ เอฟ ซี หลังจากผมเก็บเห็ดเขาไข่ได้ครับ สาวหน่อยก็เอิ้นว่าพ่อคือกัน เอิ้นผมไปถ่าย <coughs> คลิปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันว่าดอกงามบ่เดี๋ยวมาตามกันครับ ตามมาเบิ่งกัน ดอกบานดอกตูมสาวหน่อย โอ้ คือคือคือเขาท่าเขาท่า เออ นี่ครับ เอฟ ซี สาวหน่อยพ่อครับ
เห็ดเขาไข่เกิด
อืม
อยากได้
สาวหน่อยอยากกินป่นเห็ดขอไข่ว่าซั่น เอ้า ถือสองดอกน้ำกันมึงนี่
กำลังแข็ง ว้าวเธอได้สวยมาก
เอฟ ซี สองดอก
โอ้ยหอม
เอามันแปลนเนี่ย เอฟ ซี วางมีดก่อนก็ได้ มีดกับกระตาเพิ่นเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายเอารูปสาวหน่อยจักหน่อยครับ เอฟ ซี ถือเห็ดเขาไข่ นี่ครับ งามๆ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สุดยอดครับ เดี๋ยวมาหาอันต่อครับ เอฟ ซี ครับ ก็หลังจากได้เห็ดเขาไข่ เอฟ ซี ย่างมาอีกจักหน้อยหนึ่งครับผม ก็มาพ้อกับเห็ดปวกตาบครับ บานแผ่แว่อยู่ เดี๋ยวสิขุดเอาแล้วล่ะครับ เอฟ ซี ไม่ให้เสียเวลาครับ ว่าสาวหน่อยก็ย่างอยู่อีกป่าหนึ่ง ย่างคนละป่ากัน แต่ว่าย่างข้างทางครับ ติดข้างทางทั้งสอง ขาสิบ่ยาวหรอกครับ เห็ดซุ่มนี่ ขาบ่ยาวครับ เห็ดค่อนข้างขาเริ่มบวม เอ้ย ขาเริ่มบ่แน่นแล้วครับ เอฟ ซี นี่ครับ สงสัยสิออกแต่มื้อวาน มื้อก่อน สุดยอดครับ สาวหน่อยย่างมาละ เอามาเห็ดนะสาวน้อย หายากครับ แต่ว่าก็ย่างพอได้เก็บไปเรื่อยๆ เอฟ ซี นี่ครับ เบิ่งเห็ดในกระตามื้อนี้ เดี๋ยวติดตามมันต่อครับ
เห็ดบ่งาม
กะเรื่อยๆ เอฟ ซี เห็นเรื่อยๆครับ หลังจากได้เห็ดปวกตาบดอกเมื่อกี้ เอฟ ซี ก็เป็นบ่าวหมูครับ พ่อต่อเนื่อง เป็นเห็ดขอไข่ดอกใหญ่ๆงามๆครับ โอ้ย สมใจสาวหน่อยแล้วครับ ได้ป่นแล้ว สมใจสาวหน่อยแล้ว ได้ป่นแล้วครับ เอฟ ซี สุดยอดเลย เห็ดขอไข่ครับ สุดยอด เอิ้นสาวหน่อยครับ เป็นคนมาเก็บมาเอา เอฟ ซี เอ้ย เป็นตัวต้นตัวตี อยากมาปลานี่ว่าซั่น ที่แรกก็ย่างอยู่เราต่ำๆบุญครับ เห็ดบ่ออก เอฟ ซี หายากครับ เห็ดมื้อนี้ก็เลยขึ้นมาเลาะเบิ่งเห็ดเขาไข่ครับ เพราะว่าหมู่บ้านได้ไปเนาะ ไปแช่ตู้ไว้ก็สิเป็นหมู่กัน รอหมู่ได้ซุ่มนี่ไปกะพ่อปน เอฟ ซี สาวหน่อย นี่สาวหน่อย เอา
ว้าว มันเกิดอยู่นะเนี่ยป่าเนี้ย
ห่างๆก็พอได้ นี่ครับ เอฟ ซี เอา บ่ทันได้ถ่ายอยู่สาวหน่อย หันหน้าเห็ดมาเนี่ย นี่ครับเห็ดขอไข่ เอฟ ซี
หอม
โอเคครับ เดี๋ยวหากันต่อครับ ก็โอเคครับ เอฟ ซี ครับ มาสรุปคลิปกัน หาเห็ดมื้อนี้หายากครับผม แต่ก็ได้คือเก่า สาวหน่อยบ่าวหมู ได้พออยู่พอกินคือเก่าครับ ได้เห็ดเขาไข่ละ เอฟ ซี ไปปน มาเบิ่งกระตาเห็ดกับสาวหน่อยครับ เห็ดเขาไข่ได้จักดอก
อืม
อืม ก็ยังดีครับ ได้หนึ่งสองสามสี่ สี่ดอกงามๆ เอฟ ซี พอปนแล้วครับผม กับเห็ดปวกอีกหนึ่งสองสาม สามดอกครับ เห็ดปวกสามดอก ดอกบ่งาม เอฟ ซี เห็ดเป็นเห็ดดอกบ่งามครับนี่ เห็ดปวกบ่ได้ทายซ้ำสองดอกนี่ ก็ประมาณนี้ครับผมไผเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้เด้อ เอฟ ซี เด้อ สุดท้ายนี่ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ไปแล้ว